Kenji Delivery สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ Hello everyone สวัสดีครับ น้องๆป.5 ทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วในสัปดาห์ที่ 3 วันนี้เราจะมาทำใบงานที่ 1 กันเลย ใบงานที่ 1 ชื่อว่า Who are these people? Who แปลว่าอะไรครับ Who แปลว่าใครใช่ไหม These แปลว่าเหล่านี้ ต่อมา people แปลว่าคนฮะ คนเหล่านี้คือใคร นี่ไงครับ คนเหล่านี้คือใคร คนเหล่านี้คือใครครับ ก็คือ John Family Tree ก็คือแผนผังครอบครัวของเด็กชายชื่อว่าจอห์น พระเอกหลักของเรานะครับ วันนี้ชื่อว่าจอห์น จอห์นอยู่ตรงไหนนะครับ ในเรื่อง จอห์นเขาอยู่ตรงนี้ครับ จอห์น พระเอกหลัก เสื้อเขียว หล่อไหมครับ หล่อไหมครับ นะครับ มาดูแผนภูมิของครอบครัวของจอห์นเลย โจทย์บอกว่าให้ทำอะไร มาดูโจทย์ซิ instruction คำสั่งบอกว่า look at John family tree and answer the questions ก็คือให้ดูไปที่แผนผัง แผนภูมิครอบครัวของจอห์นนะ and answer the question และจากนั้นตอบคำถามข้างล่าง ง่ายๆเอง ตอบคำถามข้างล่างว่าเขา Who are these people? เขาเหล่านี้คือผู้ใดนะครับ มาดูเลย John Family Tree John อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เริ่มจากข้างบนเลย อันนี้คือคุณปู่ครับ คุณปู่ และนี่คือคุณย่า แต่เราจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษ คุณปู่ภาษาอังกฤษคือแกนอะไรฮะ Grandfather G R A N D F A T H E R grandfather และคุณย่าล่ะครับคือใคร grandmother G R A N D M O T H E R grandmother ทีนี้มาดูพ่อของแม่ฝั่งแม่เราดีกว่านะ เขาเรียกว่าอะไรครับ คุณตาใช่ไหมกับคุณยาย คุณตาภาษาอังกฤษคือเหมือนกันเลย grandfather G R A N D F A T H E R grandfather ต่อมาถ้าเป็นคุณยายล่ะฮะ grandmother G R A N D M O T H E R grandmother ต่อมามาดูครอบครัวฝั่งพ่อก่อน คนไหนคือพ่อครับ คนนี้ใช่ไหมพ่อ พ่อชื่อว่า Edward พ่อภาษาอังกฤษคืออะไรฮะ พ่อ Father F A T H E R father ต่อมา พี่สาวของพ่อเขาเรียกว่า ป้าใช่ไหมคุณป้า ป้าเวนดี้นะครับ ป้าภาษาอังกฤษคืออะไรครับ Aunt. How do you spell that, aunt? A U N T aunt. ต่อมา มาดูฝั่งแม่กันดีกว่า ฝั่งแม่นะครับ แม่ ชื่อว่า Diana แม่ชื่อว่า Diana แม่ภาษาอังกฤษคือม้าอะไรครับ Mother. How do you spell that, mother? M O T H E R mother. คุณแม่นะครับก็มีน้องสาวเหมือนกัน น้องสาวของแม่เราเรียกว่าน้าใช่ไหมคุณน้านะครับ คุณน้าก็ใช้คำว่า aunt เหมือนกันคุณแม่คุณน้าก็เขียนว่า aunt เหมือนกัน และจากนั้นคุณน้าก็มีสามีด้วยนะครับ เราเรียกว่าคุณลุงเนาะ uncle โอเคนะ ต่อมา ตรงนี้นะครับ จอห์น จอห์นเป็นพระเอกเราใช่ไหมเคทเป็นพี่สาวครับ คือ sister sister S I S T E R sister ต่อมา น้องชายเหรอครับ น้องชาย Fred น้องชายคือบ้าอะไรครับ brother B R O T H E R ส่วนสองคนนี้นะครับ จูลี่กับจิมมี่นะฮะ เป็นลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้องภาษาอังกฤษคืออะไร มีใครรู้บ้าง ขึ้นต้นด้วยตัว C ตัวอะไรอีก U คำตรงกลางคืออะไรครับ O ไงฮะ O S I N S มีสองคนใช่ไหมอ่ะ อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า cousins cousins เหมือนข่าวอะครับเป็นข่าวเป็นข่าว cousins cousin มี s ด้วย cousins ลูกพี่ลูกน้องครับ ลูกพี่ลูกน้องก็คือเป็นลูกของคุณน้าคุณลุงไงอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มาทำกันเลย ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำ โจทย์บอกว่า Who are these people? ใครคือคนเหล่านี้ อันแรกนะครับ grandfather Grandfathers Grandfather อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ไง grandfather เราก็เขียนชื่อ grandfather คุณปู่กับคุณตา ลงมาในนี้ ง่ายๆเอง เริ่มเลยนะครับ คนแรกชื่อว่า Walter W A L T E R Walter ต่อมาคุณตาชื่อว่า Ned ครับ N E D Ned Grandfather Ned Grandfather Walter ง่ายๆเองนะครับทีนี้บอกก่อนนะครับสำหรับคนที่มองไม่ชัดดูไม่ชัดนะครับวิดีโอไม่ชัด ให้ทุกคนไปปรับคุณภาพของวิดีโอเนาะให้เป็น 720 frame rate นะครับ เอาให้สูงสุดเลยเนาะจะได้มองอย่างชัดๆ เจนๆนะ แต่วันนี้พี่จะปรับปรุงเรื่องการเขียนลายมือพี่เนาะให้เขียนสวยยิ่งขึ้น โอเค ต่อมา grandmother คุณย่ากับคุณยายมีสองคน นี่ไงคุณย่า และคุณยาย เขียนไปเลยนะครับ คนแรกชื่อว่าเจน J A N Jane ต่อมา คุณยายชื่อว่า Dot ครับ D O T Dot ต่อมา father father ชื่อว่า ad อะไรครับ adverb หรือ adward ครับ Edward E D W A R D Edward โอเค เริ่มเลย mother mother อยู่ตรงไหน mother mother ตรงนี้ไหม ไม่ใช่ อันนี้คือคุณป้าครับ mother ชื่อว่าไดอะไรฮะ Diana D I A N A Diana ต่อมา butter butter อยู่ไหน butter Fred ใช่ไหม F R E D Fred และต่อมา พี่สาว พี่สาวอยู่ไหนฮะ อยู่ตรงนี้ไง ชื่อว่า Kate K A T E Kate ต่อมาคำนี้แปลว่าอะไร พี่ให้ตอบก่อน คำนี้แปลว่าอะไรนะ อ่านว่าอะไรนะเขาอะไรนะเขาอะไรนะ cousin cousin แปลว่าลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้องมีกี่คนสองคน คนแรกเขียนไปเลย Julie และต่อมาให้เขียนคำนี้ด้วย และภาษาอังกฤษคือ and A N D and ต่อมาให้เขียน Jimmy J I M M Y Jimmy โอเค finish เสร็จเรียบร้อยนะ น้องๆ เสร็จหรือยัง อ่ะ ลงมือทำเลย โอเคครับ It's time up today นะฮะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับใบงานที่ 1 นะฮะ ติดตามกันในคลิปต่อไปนะฮะ ใบงานที่ 2 ชื่อว่า Members of a Family คือสมาชิกของครอบครัว ให้ทำอะไรติดตามในคลิปต่อไปเลยนะครับ วันนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจด้วย แต่ถ้าใครชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันบ้างเนาะ จะได้เก่งกันทุกคนเลยนะฮะ วันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ